นายพิสิฐ ไชยชนะ อายุ ห้าสิบ ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ดูแลรับผิดชอบกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ และกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลและเทคโนโลยีสารสนเทศ
เรียนท่านประธานและคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ดกระผมนายพิสิฐ ไชยชนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งขอเสนอผลงานที่ได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้การดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการพัฒนาตามนวัตกรรม สาม เอส Safety Model ซึ่งจะได้นำเสนอต่อคณะกรรมการดังต่อไปนี้ครับ
จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก นอกจากที่จะส่งผลกระทบต่อนักเรียนในเชิงบวกแล้ว ในเชิงลบก็ปรากฏซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ ความวิตกกังวล ความเครียด และการปรับตัวที่ไม่เหมาะสม นายพิสิฐ ไชยชนะได้วิเคราะห์จากสภาพปัญหาการดำเนินการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ผ่านมาพบว่าผู้ที่รับผิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการทำงานที่ยังไม่เป็นระบบ สถานศึกษาไม่มีโปรแกรมที่ทันสมัย ในการจัดเก็บหรือใช้บริการข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล
สาม เอส Safety Model เป็นกรอบในการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโปรแกรม Student Smart System สาม เอส เป็นเป้าหมายด้านความปลอดภัยในโรงเรียน สาม เอส คือ Student คุณภาพนักเรียน Smart คุณภาพเป้าหมาย System คุณภาพระบบ และ Safety ย่อมาจาก Support การให้การส่งเสริมสนับสนุน การดูแลเอาใจใส่ และการคุ้มครองผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม ด้วยกระบวนการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน Adapt ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในการปรับปรุงพฤติกรรม ให้ผู้เรียนมีสภาพกาย สภาพจิตใจที่ดี Flash เน้นการทำงานเชิงรุกในการส่งเสริมสนับสนุน การดูแลเอาใจใส่ และคุ้มครองผู้เรียนอย่างรวดเร็ว ด้วยการติดตามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และเสริมแรงในการปฏิบัติงานในพื้นที่เสมอ เพื่อรับฟังความคิดเห็นให้คำแนะนำและร่วมกันปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น Every day ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ดูแลเอาใจใส่ และได้รับการคุ้มครองทุกเวลาทุกวัน เทคโนโลยี เน้นการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย การส่งเสริม สนับสนุน ดูแล เอาใจใส่ และได้รับความคุ้มครองให้ทันต่อเหตุการณ์ Yourself เป้าหมายสูงสุดในการดำเนินการ คือเน้นคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสุข มีทักษะในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข นำสู่การประกอบอาชีพ และการช่วยเหลือตนเอง โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่น
ผลจากการนำนวัตกรรม สาม เอส Safety Model และโปรแกรม Student Smart System มาใช้ในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ซึ่งได้เน้นให้โรงเรียนในสังกัดทุกแห่งนำสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ประกอบด้วย ทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน พร้อมทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูที่ปรึกษามีโปรแกรมในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนรายบุคคลที่เป็นระบบพร้อมที่จะส่งเสริมหรือแก้ไขปัญหา นักเรียนได้รับการพัฒนาความสามารถเต็มศักยภาพ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระดับทอง และระดับยอดเยี่ยม รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนการดำเนินการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลดงมหาวันและโรงเรียนทุ่งก่อใจประชานุเคราะห์ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอนุบาลดงมหาวันได้รับรางวัลเกียรติยศหมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์โรงเรียนอนุบาลดงมหาวัน โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอนุบาลดงมหาวัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อุทยานการเรียนรู้แห่งยุวเกษตรกรรม ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภูมิภาคครูและบุคลากรทางการศึกษานายสมบูรณ์ธรรมลังกา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษา รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิสิฐ ไชยชนะ รับโล่รางวัลเป็นผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสมาคมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิสิฐ ไชยชนะ และนางสุธีรัตน์อาริเดช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางชวนพิศักดิ์เกแก้ว นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนางวรภาจันกอง นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รับรางวัลผู้สนับสนุนกิจกรรมลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นางอัชราพรบัวนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางคึก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นักเรียน เด็กหญิงสุธาสินี อรุณานนท์ชัย โรงเรียนอนุบาลเชียงราย ได้รับรางวัลยุวกาชาดดีเด่น รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงพิชชาภา สัมพันนุกูล และเด็กหญิงปณิดาภา ณวันจันทร์ โรงเรียนอนุบาลเชียงราย ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบสอง ระดับประเทศ
จากผลการปฏิบัติงานที่กล่าวมาทั้งหมด คงเป็นส่วนหนึ่งที่ประจักษ์ได้ว่ากระผม นายพิสิฐ ไชยชนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง มีคุณสมบัติเหมาะสม กับรางวัลอันทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ซึ่งเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาตนเอง ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพและศักยภาพต่อไป